เสียงรถอะไรได้ยินเหรอ
คิวครับ FD06 ครับ
ผมเกิดครับ FD06 ครับ โย่
เหลือคุณอ่องนะครับ
ผมเชนครับ FD ศูนย์ศูนย์แปดครับ
เอาไม่ชื่ออ่องเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยบอกรหัส ไม่รู้
เอาไม่ทราบว่านี่เลขที่เท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย คนกลางก่อนเลยครับ
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์สองหนึ่ง
แล้วคุณอ่องแล้วครับศูนย์เลยนะครับ
ศูนย์ศูนย์แปดครับ
โทรต่างประเทศหรือเปล่าครับเนี่ย
นั่นแหละครับ
เออไม่ทราบว่าเราจะไปเรียนไหนกันต่อครับ
ตึกแปดครับตึกแปดเดี๋ยวเรียนวิชาคอมวันนี้
สตูดิโอนิเทศ
เหรอครับโอ้โหวันนี้เราจะไปถ่ายภาพยนตร์กันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ครับยังไม่ได้เรียนเลย
เหรอครับ
ถ่ายหนัง เอ วี ครับ
โอ้โหครับ
ถ่ายหนังเอกก่อน
เออแรงบันดาลใจอะไรครับที่มาเรียนที่นี่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยากเรียนเฉย
ตามเมียมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีที่ลงครับ
เอาละครับที่อื่นไม่เอาเหรอครับ
ไม่มีใครรับครับ
เออแล้วที่พี่ให้ข่าวมาภาพยนตร์คืออะไรตอบกันได้ไหมครับเนี่ย
ภาพยนตร์คือ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับ เกี่ยวกับ การแสดงครับแล้วก็การ ออกแบบเกี่ยวกับศิลปะครับ
เหรอครับ
ผมผมรู้แค่นี้ครับ
แต่เท่าที่ผมเห็นมาคุณไม่มีหัวด้านนี้เลยนะครับเนี่ย
นั่นก็นั่นแหละครับมานั่นครับ
อ๋อนี่คือศิลปะของคุณเหรอครับเออแล้วคุณ
ผมผมก็คือการแต่งตัวครับ
คุณครับ
อ๋อครับแล้วคุณคิวล่ะครับ
อะไรนะครับ
ศิลปะคุณคิวเป็นยังไงครับ
รุ่นพี่นั่งอยู่หรือเปล่าครับ
ก็คือว่า
ป้ายไม่แฝงสักคนเลยนะครับ
คือว่า
คุณครับรุ่นพี่นั่งหรือเปล่าครับ
การทำสำคัญกว่าคำพูด เฮ้ยมันคนละเรื่อง
เออนี่หน้าตาประธาน คณะ นิเทศสาขาภาพยนตร์ใช่ไหมครับเนี่ย
กินน้ำไหมครับ
กินครับ
นี่คือชมหน้า
ประธานของเรานะครับ คนที่เราเคารพ
ไม่เย็นเลย
ประธานอาวุโสของเรานะครับคนนี้ครับ โอ้โห มารยาทงามนะครับ
น้ำยังอร่อยมาก
เราเรามาดูคนขยัน ผู้หญิงที่ขยันที่สุดของห้องครับ ความรู้ของเธอทำให้ตัวอ้วนครับ ว่า
ทำไมเธอทำไมเธอเป็นชื่อ ปิ้นทำไมชื่อเป็นชื่อทำไมอ่ะ
ก็เขา บอล
อะไรนะ
ไอบอลฉันเห็น
เออจะปิ้นหรือจะถ่ายเอกสารอะไรสักอย่าง
ฮะ
ปิ้นหรือจะถ่ายเอกสาร
เออจะปิ้นหรือจะถ่าย
เอกสารดิ
บอลเธออย่าว่างมากเลย
ถ่ายเอกสาร
ถ่ายเอกสารใช่ไหม
ป้าครับป้าครับ ป้า
ไปเขียนเอา
ป้าทำอะไรครับ
เอาของเรานะ
เกมอะไรครับป้า
เอาไปเลยปะ
อะไรครับสนุกไหมครับนะ
แล้วก็เขียนชื่อด้วยปากกา เอาเออ
โอ้ยพระประธานของเรา
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่
ที่ไหนครับ
แลบแลบคอมพิวเตอร์ฮะ
ที่นี่สอนเกี่ยวกับอะไรครับผม
สอน Microsoft Office
นะครับ
วิชาอะไรนะแปดสามห้าแปดสามห้าวิชาอะไรนะสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์
ครับไอทีอะไรนะครับสองศูนย์หกหรือเปล่าครับ
ทีไม่รู้ช่างแม่ง
แม่นางแม่นางแย้มจะแคว้นไหนครับเนี่ย
อีบอล ไปถ่ายอีสี่ไป อีบอล
ว่า
ถ่ายอยู่ปะ
ยัง
อ๋อมีหลายอันเหรอวะไม่มีเรือด้วยเหรอ
มีคนนั่งแล้วเหรอครับ ที่สมัยมึงจะตายแล้วก่อน
ไม่อะ ไหนครับขอขอมือหน่อยขอมือหน่อย เฮ้
ขอตีนหน่อยขอตีนหน่อยขอตีนหน่อยตีนตีน
นี่คือบรรยากาศภายในห้อง ไอ ที สองจุดหก ครับ
เล่นหนึ่งในไอฟอน
อะไรน้องอวบเอี่ยม อวบอิ่ม
เฮ้ยไปไปไปสัมภาษณ์ทีละคนทำสัมภาษณ์